โจโฉโดนด่าไม่โกรธแต่หัวเราะ การปล่อยข่าวเท็จข้อมูลเท็จสาดโคลนใส่ฝ่ายตรงข้ามนั้นมีให้เห็นในทุกยุคทุกสมัย ในยุคสมัยสามก๊กที่เต็มไปด้วยศึกสงคราม ก็มีตัวอย่างการสาดสีตีไข่อยู่เสมอ หนึ่งในบุคคลที่มักจะโดนโจมตีมาตลอด คงหนีไม่พ้นมหาอุปราช โจโฉ เพราะไม่ว่าจะมองมุมไหนตัวโจโฉก็ถูกมองว่าเป็นทรราชผู้กดขี่ฮ่องเต้ บัญชาเหล่าขุนนางอยู่ตลอดไม่ว่าจะยุคสามก๊กหรือในยุคนี้ ครั้งหนึ่งสมัยที่โจโฉจะทำศึกแตกหักกับอ้วนเสี้ยว เพื่อตัดสินความเป็นจอมคนแห่งแดนเหนือ ก่อนที่อ้วนเสี้ยวจะยกทัพไปสู้กับโจโฉนั้น กัวเต๋าที่ปรึกษาได้เสนอให้อ้วนเสี้ยวโฆษณาความชั่วร้ายของโจโฉให้ราษฎรทุกคนได้รับรู้ เมื่อโจโฉถูกมองว่าเป็นผู้ร้ายในสายตาของผู้คน การยกทัพของอ้วนเสี้ยวก็จะถูกมองว่าเป็นกองทัพฝ่ายธรรมะ งานโฆษณาชวนเชื่องานนี้ตกอยู่ในมือของ ตันหลิม จอมปราชญ์ชื่อดังแห่งยุค งานนี้ตันหลิมเขียนพรรณนาถึงโจโฉซะเจ็บแสบ มีใจความว่า โจโฉนั้นมีกำพืชที่ชั่วช้ามาตั้งแต่รุ่นปู่ ปู่ของโจโฉเป็นขันทีอยู่ในวังก็กดขี่ข่มเหงโกงกินชาติบ้านเมือง พอได้พ่อของโจโฉมาเลี้ยงเป็นลูกบุตรธรรม ก็อาศัยเส้นสายให้ตามเข้าไปร่วมกันโกงกินด้วย ส่วนข้าอ้วนเสี้ยวนั้นเป็นผู้ที่ทำเพื่อชาติบ้านเมือง หวังขจัดเภทภัยกอบกู้ราชวงศ์ฮั่น ครั้งหนึ่งได้เคยรวบรวมกองทัพพันธมิตรเพื่อล้มล้างตั๋งโต๊ะ แต่เพราะความเขลาของโจโฉทำให้การใหญ่ต้องพังทลาย อีกทั้งตำแหน่งเจ้าครองแคว้นของโจโฉ ข้าก็เป็นคนกราบทูลแต่งตั้งให้ โดยหวังว่ามันจะช่วยทำนุบำรุงแผ่นดิน แต่ที่ไหนได้โจโฉกลับใช้อำนาจก่อกรรมทำเข็ญ เอาเปรียบประชาชนฆ่าคนเป็นผักปลา โจโฉยังลอบอาศัยจังหวะที่อ้วนเสี้ยวติดพันศึกทางเหนือ ลอบเข้าไปชิงตัวฮ่องเต้ย้ายเมืองหลวงโดยพลการรวบอำนาจเบ็ดเสร็จไว้ที่ตัวมันแต่เพียงผู้เดียว โจโฉนั้นยังเป็นคนขี้ขลาดมักหนีเอาตัวรอดและส่งลูกน้องไปตายแทน อีกทั้งลูกน้องก็ถูกมันบังคับให้มารบ แทนที่จะได้กลับบ้านกลับต้องเอาชีวิตมาทิ้ง นอกจากนี้โจโฉยังอ้างชื่อฮ่องเต้ เรียกขุนพลตามหัวเมืองต่างๆ หลอกให้เข้ามาเพื่อโดนมันหลอกใช้ บัดนี้ราชวงศ์ฮั่นอ่อนแอในเมืองหลวงก็มีแต่คนของโจโฉ อำนาจเด็ดขาดทุกอย่างขึ้นอยู่กับมัน จึงเป็นเหตุให้อ้วนเสี้ยวผู้นี้ต้องยกทัพไปปราบกบฏโจโฉ ถ้าผู้ใดเข้าด้วยกับเราจะไม่ถูกลงโทษใดๆ ในภายหลัง พร้อมทั้งจะได้รับการปูนบำเหน็จอย่างงาม เราขอย้ำ ราชวงศ์ฮั่นกำลังมีภัย ไปปราบโจรกบฏด้วยกัน จดหมายโฆษณาชวนเชื่อฉบับนี้ในที่สุดก็เข้ามาถึงเมืองหลวงฮูโต ขณะนั้นโจโฉกำลังนอนป่วยเพราะโรคปวดหัวกำเริบ พอได้อ่านจดหมายชวนเชื่อจนจบ โจโฉก็ขนลุกซู่เหงื่อแตกท่วมกาย อาการปวดหัวก็หายลงโดยพลัน แทนที่จะโกรธโจโฉกลับหัวเราะ แม้จะมีมือดีปล่อยข่าวโจมตีโจโฉอย่างไร แต่ด้วยความเป็นจอมคนเป็นคนที่มองการไกลไม่บ้าตามเกมคู่แข่ง โจโฉก็รอคอยจังหวะในการจัดการกับอ้วนเสี้ยว และสุดท้ายถึงแม้จะมีกำลังพลน้อยกว่าอ้วนเสี้ยวถึง 10 เท่า แต่เพราะรู้ว่าอ้วนเสี้ยวจิตใจโลเล ใจคอคับแคบใช้คนไม่เป็นจึงรอโอกาสพิชิตศึกในท้ายที่สุด เมื่อโจโฉเข้ายึดเมืองของอ้วนเสี้ยว ก็จับตัวตันหลิมผู้เขียนด่าตนเองเอาไว้ได้ งานนี้โจโฉจึงรีบถามตันหลิมทันทีหลังได้พบหน้า เจ้าเป็นคนเขียนจดหมายด่าข้าใช่หรือไม่ ใช่แล้ว ข้าเป็นคนเขียนเอง ทั้งๆ ที่เราไม่เคยมีเรื่องบาดหมาง ด่าข้าคนเดียวไม่พอ ทำไมต้องด่าถึงโคตรเหง้าของข้าด้วย ตันหลิมตอบว่า ธนูเมื่อขึ้นสายก็ต้องยิงให้สุดแรง หากเป็นผู้อื่นถ้าเจอคนที่เขียนด่าตัวเองขนาดนี้ คงจับคนเขียนไปทรมานให้หายแค้น แต่ตัวโจโฉกลับดึงตันหลิมเข้ามาทำงานด้วย เพราะรู้ว่าเป็นคนเก่งมีความสามารถ สุดท้ายโจโฉยังซื้อใจคนด้วยการให้ตันหลิมอ่านประกาศต่อหน้าตนเองและลูกน้องทั้งมวล เพื่อเซ่นไหว้แด่ผู้กล้าทั้งหมดที่จากไปในศึกนี้ โจโฉลึกๆ คงไม่ใช่ไม่โกรธเพราะถูกด่าแสบทรวงขนาดนี้ แต่หากหวังจะเป็นใหญ่การโกรธแค้นกับโฆษณาชวนเชื่อแค่นี้คงไม่เกิดมรรคผลอะไร สู้เปลี่ยนคำปลุกปั่นฝ่ายตรงข้าม เป็นประโยชน์ให้ตนเองใช้เป็นแรงฮึดในการพิชิตศึก ดั่งคำพูดของโจโฉต่อตันหลิม ข้าเพียงได้อ่านจดหมายของท่านจากนอนป่วยก็หายป่วยเป็นปลิดทิ้ง พร้อมทั้งมีแรงฮึดนำทัพมาพิชิตอ้วนเสี้ยว จอมคนผู้นี้ไม่โกรธไม่พอ แต่ยังเปลี่ยนแรงโกรธเป็นพลัง จอมคนผู้หัวเราะทีหลัง และดังที่สุด จอมคนนามว่าโจโฉ